สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าศรีก็มาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นเส้นคู่นะคะ เป็นกากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู กับเนื้อทรายตาระฆังนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ บินเบอร์สองนะคะ เป็นเนื้อทรายตาระฆังค่ะ ตัดที่ความยาว สี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ก็พับทบมาให้ปลายยาวต่างกัน สาม เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เวลาเราทำฐานเราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่ง นำมาคล้องเส้นที่สาม แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบน ของแต่ละคู่พาดเฉียงไปค่ะ แล้วก็กดให้เป็นรอยตายตัวไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมดสี่เส้นนะคะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ก็ได้สี่เส้นแบบนี้นะคะ เส้นเขางอ เป็นริบบิ้นก้นม้วนค่ะ อ่าพอเป็นสี่เส้นแบบนี้แล้ว เราก็จะหยิบเส้นด้านล่างของสี่เส้นนี้นะคะ ปล่อยลงมาค่ะ หยิบเส้น ถัดไปขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เราก็จะเหลือแค่สามเส้นด้านบนแบบนี้นะคะ เราก็จะหยิบเส้นด้านล่างของสามเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง ก็มาโผล่ในช่องที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งก็มาโผล่ในช่องที่สามแบบนี้นะคะ เราก็ดึงรวบเข้ามาค่ะ เราก็ดึงให้กระชับไปด้วยค่ะ ค่อยๆดึงไปค่ะ กระชับแล้วเราก็พลิกมาค่ะ ป้าศรีก็จะหยิบขึ้นมาทั้งหมดห้าเส้นแบบนี้นะคะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ เราก็จะทำเหมือนกัน จนครบทุกเส้นเลยนะคะ เส้นด้านล่างก็หมดแล้วค่ะ ก็จะเหลือสี่เส้นนะคะ แล้วก็พลิกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็หยิบเส้นขวาสุดนะคะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง ก็โผล่ช่องที่สองนะคะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง ก็ไปโผล่ในช่องที่สามนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้าย เส้นที่สี่ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง ก็ไปโผล่ในช่องที่สี่แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงพลิกมาดึงทางด้านนี้ค่ะ ก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงไปค่ะ กระชับแล้วเราก็จะสอดลอดเข้าไปสามช่องนะคะ ตามแนวเขาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดครบแล้วเราก็ดึงดูว่ากระชับค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาทำในส่วนของกลีบกันเลยค่ะ ป้าศรีก็จะใช้สองเส้นประกบกันนะคะ สีแดงก็เป็นกากเพชรตา ที ดับเบิลยู นะคะ กากเพชรใส สีขาวนี่ก็เป็นเนื้อทรายตาละคังค่ะ ตัดที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร สีละแปดเส้นค่ะ แล้วก็จะสอด สอดเข้าไปใต้ปลายที่เราตัดเหลือไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าศรีสอด ไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูกันใหม่ค่ะ ก็สอดครบทั้งแปดเส้นแล้วค่ะ เราก็หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ พลิกไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ เราก็จะสอด เราก็จะข้าม ช่องนี้ไปนะคะ สอดในช่องถัดมาค่ะ ข้ามมาหนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราต้องกะไว้เราจะต้องสอดในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พลิกไปหนึ่งครั้ง พลิกไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ทีนี้ เราก็สอดในช่องถัดมาได้เลยค่ะ ก็ทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ทีนี้ก็เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ช่องที่จะสอดก็อยู่ในเข้ามาตรงนี้ค่ะ ก็จะสอดไม่ค่อยสะดวกเหมือนเส้นอื่นนะคะ จับปลายให้เท่าค่ะ จากนั้นเราก็จะมาจัดให้เท่าๆกันนะคะ เท่ากันแล้วเราก็จะ พลิก พลิกมาด้านนี้ค่ะเราก็จะสอดลอดผ่านไปสามช่องนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็พลิกมาดูค่ะตรงไหนไม่เท่าเดี๋ยวเรายังดึงได้อยู่นะคะ ป้าศรีจะดึงเส้นนี้ก็จับ ดึงเส้นนี้เราก็จะจับเส้นนี้ แล้วแล้วเส้นไหนขยับก็จะเป็นเส้นนั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ เท่าแล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จับพลิกไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องเอาไว้ขว้างแล้วค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะสอด ในช่องถัดมาเลยค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ พลิกไปด้านหลัง สอดในกลีบถัดมาเลยนะคะ ก็ดึงไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงค่ะ แล้วก็จะทำเหมือนกันค่ะ กากเพชรติดไม้ติดมือค่ะ เมื่อกี้มีแมวมาก่อกวนค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ สอดกลีบด้านในนี่นะคะ เราก็จะมาดูกลีบค่ะ ให้เขาเท่าๆกัน จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ จับตะแคงมาแบบนี้ค่ะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จับโค้งมาค่ะ จับบิดหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดในช่องตรงนี้เลยค่ะ ข้างๆเส้นของเขาเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงมาค่ะ ก็ดึงไม่ต้องหลวมนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ จับ โค้งมาเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ บิดอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ สอดมาตรงข้างๆนี่เลยค่ะ เหมือนเขาจะยุ่งจริงๆไม่ยุ่งค่ะ แล้วค่อยๆจับไปค่ะ จะดึงมา ให้เขากระชับหน่อยค่ะ ไม่ให้เขาหลวมมากค่ะ ต่อมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ พลิก แบบนี้ค่ะ สอดในช่อง ข้างๆนี่เลยค่ะ เป็นเส้นคู่เราต้องดึงเส้นคู่ให้เขา เท่าๆกันด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ โค้งมาค่ะ จับ บิดแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งมาค่ะ จับบิดค่ะ แล้วครบทุกเส้นแล้วค่ะ ชี้ไปคนละทางเลยค่ะ เราก็จะมาค่อยๆดึงจัดค่ะ เส้นคู่เราก็ต้องดึงให้เส้นเขาเสมอกันด้วยค่ะ จะได้ประมาณนี้ก่อนค่ะ เราก็จัดแต่งจนสวยของเราเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะจับสอดย้อนขึ้นไปค่ะ เราก็ทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ครบทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จับพลิกมาแบบนี้ค่ะ จับเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ จับปลายชี้ลงมาแบบนี้ค่ะ สอดในช่องนี้นะคะ จะมาทะลุออกด้านล่างนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ก่อนค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ จับพลิกมาทางซ้ายแบบนี้ค่ะ จับสอดตรงนี้นะคะ สอดหน้ากลีบนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ต่อมาค่ะ จับให้เท่ากันค่ะ ปลายเขาเป็นแบบเนี้ยก็จะสอดไม่ได้ เส้นสุดท้ายค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ พลิกมาค่ะ จัดให้สวยค่ะ ก็สวยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเก็บปลายค่ะ เราก็จะตัดให้เหลือประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เราก็จะสอดขึ้นไปในช่องด้านบนเลยนะคะ ก็ครบทุกช่องนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ สอดไปตามแนวแบบนี้เลยค่ะ ก็จะสวยงามน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ป้าศรีก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ